เธอเป็นเหมือนเครื่องบินลำใหญ่ที่อยู่สูงและไกลอย่างนั้น
<laughs> ยินดีต้อนรับคุณดวงเศรษฐีคนใหม่ของตลาดเรา
พี่ดวงจ๋า พี่ดวงเหนื่อยหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวอ้ำอ่ะจะดูแลพี่ดวงเองนะ
จริงด้วย พี่ดวงจ๋าถ้าพี่ดวงเหน็ดเหนื่อยแล้วก็พักผ่อนนะเดี๋ยวลาลาจะดูแลทุกกระเบียดนิ้วเลยยะ
เจ๊ว่านะ คุณดวงเนี่ยหล่อขึ้น หล่อกว่าเมื่อวานตั้งเยอะ ดูดีแบบนี้มาร้านเจ๊บ่อยๆนะ
เจ๊เขาเรียกว่ามีออร่าจ้ะคนแบบมีสง่าราศีเนี่ยออร่า
คือพอคนเรามันร่ำรวยปุ๊บเนี่ยมองมุมไหนก็หล่อไปหมดเลยใช่ไหมเจ
ใช่
ประชดเว้ย
ทุกคนครับฟังผมก่อนนะครับ คือผมจะบอกว่า ไอ้เงินรางวัลที่ถูกลอตเตอรี่เนี่ยมันไม่ใช่เงินผม
โอ้โห นี่พอเลยพอเลยอาดวงนี่อาซันกับอาแหววเนี่ยเล่าให้พวกเราฟังหมดแล้ว โอ้ยไม่ต้อง นี่ว่าขอสรุปเลยว่าไอ้เงินนั่นน่ะมันเป็นของลือ100%ยังไงเสียมันก็ต้องเป็นของลือ
หยุด หมายถึงวงดนตรีเนี่ยหยุดรับมุกแล้วพอ จะรับไปถึงไหนอะฮะ เตี่ยครับเตี่ยฟังผมนะฮะไม่ว่าเตี่ยจะพูดอะไรก็ตามแต่ผมก็ยืนยันว่าเงินนั้นเนี่ยผมจะเก็บเอาไว้รอลุงลอตเตอรี่เนี่ยแกมารับคืนไป พอ ยังไม่หยุดอีกเหรอ เอ้า เฮ้ยหลบไป นี่สองคนนี้ก็เหมือนกันหยุดเลยนะอย่าตามฉันมานะฉันขอเวลาส่วนตัวบ้างได้ไหม
แม่ว่ามันต้องขยายนะเอาให้กว้างๆไปกว่านี้เลยนะเพื่อที่แบบว่าตรงนี้เนี่ยมัน
ขอโทษครับ
เฮ้ย อะไรเนี่ยขอโทษอะไรฮะมีตาทำไมไม่ดูรู้ไหมฉันเป็นใคร
คุณแม่คะ
ไม่ต้องเรียกเลยลูกนี่ท่าทางกุ้ยสิ้นดีเลยนี่จะมาขโมยของในตลาดละสิเห็นไหมนี่เห็นคาตาเลยเนี่ยจะฉกกระเป๋าฉันเนี่ย
คุณแม่คะ
เอาเรียกอยู่นั่นเหรอลูกทำไมล่ะต่อไปนี้อย่าให้ฉันเห็นแกเข้ามาเดินในตลาดสดของฉันอีกเป็นอันขาดนะไม่งั้นจะเอาตำรวจมาลากคอแกออกไปเลย
คุณแม่คะ
เรียกอยู่นั่นแหละ
ไม่เรียกไม่ได้แล้วค่ะคุณแม่ คนที่คุณแม่บอกว่ากุ้ยเนี่ยคือในดวงค่ะคนที่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
ในดวงแหมทั้งหมดเมื่อกี้เนี้ย เล่นละครเป็นมุก อยากทดสอบดูว่าขี้โม้ขี้คุยหรือเปล่า ไม่มีเลยนี่สอบผ่านตั้งแต่ครั้งแรกเลยราศีดีนะเจ็บหรือเปล่าเมื่อกี้เนี้ยขอโทษนะแหมมีน้ำใจดีนะเนี่ยทำกระเป๋าตกก็จะเก็บให้นะ
แม่เยอะไปแล้ว
ไม่เยอะหรอก เป็นยังไงล่ะสบายดีนะไม่เจ็บแน่นะเมื่อกี้เนี้ย
แล้วคุณนายเจ็บไหม
ไม่เจ็บเลยขอบใจมากนะจ๊ะ
ขอโทษนะครับ
จริงเลยของตกก็รีบเก็บให้เลยเงี้ยน่ารักนะในดวง เรียบร้อยนะ
เสด็จพ่อของเจ้าเนี่ยได้ใช้ให้พี่ออกไปหาเนื้อหาปลา
แต่เสด็จพี่จะโดนประหารนะเพคะ
ห่วงแต่ตัวเจ้า
ช้ามากเลย
ได้แล้วค่ะแหมต้องชงนะน้ำแข็งก็ต้องรอค่ะ
ใช่นี่จะไปทานกินอะไร
ก็นี่ไงจะกินไหมล่ะคะ
กิน
เชิญค่ะ
จะโดนประหารนะเพคะ
ชาหรือกาแฟคะ
เอาให้ในดวงเอ้ยไม่ใช่เอาให้คุณดวงเขาแก้วหนึ่ง
อะไรนะคุณนายเรียกว่าอะไรนะคะ
คุณดวง
โอ้โห เดี๋ยวนี้เรียกคุณดวงเหรอสมัยก่อนแทบจะเรียก
พี่ไม่อยาก
ไอ้พี่ดวงซะละ
คุณดวง
ค่ะ
จะโดนประหารนะเพคะ
ชานมค่ะ
ใจจ้ะ
ส่วนของพี่ดวงนี่ชาดำค่ะ
ไม่ต้องกลัวหรอกนะ
เสร็จแล้วก็ไปสิจ๊ะ
จะไป
จะโดนประหารจริงนะเพคะ
ทำไมต้องไล่ด้วยเหรอ
ก็ไปทำมาหากินไง
ก็แบบว่าอยากจะฟัง
ฉันจะคุยกับเขา
ธุระว่างั้นแต่นี่ธุระไม่ใช่
ไม่ใช่เลยไม่งั้นจะถูกเรียกว่าใช่
คุณนายขี้งกแหม พอพี่ดวงถูกรางวัลเขาหน่อย ถ้าไปเรียกคุณนุ่งคุณดวงโธ่สมัยก่อนแทบจะเรียกไอ้ดวงด้วยซ้ำ ตามมาจิกเช่
นี่ไม่ได้จิกคนเดียวนะ แถมยังพาลูกมาจิกด้วย
ใช่เขาเรียกจิกทั้งแม่ทั้งลูกไงแกว่าไหม
ข้างบน
อ๋ออยู่นี่เหรอ
ที่ฉันมาเนี่ย
จะโดนประหารนะเพคะ
ก็เพราะว่าจะมาประหารแกไม่ใช่ มาเนี่ยเพราะว่าอยากจะมาเตือนคือคนในตลาดเนี่ยมันเสือสิงห์กระทิงแรดทั้งนั้นแล้วในดวงเนี่ยหน้าตาซื่อๆนะไม่ใช่จะโดนประหารแน่ๆเลย อีกแล้วโอ๊ยเบาๆนี่คือมาเตือนคือซื่อเนี่ยกลัวว่าจะถูกปอกลอกเอาเงินไปใช้ซะหมดฉันจะเป็นห่วงกลัวว่าจะโดนประหาร โอ๊ยตายแล้วเฮ้ยเบาๆหน่อย
นี่คุณแม่เป็นห่วงจริงเหรอคะ
พี่บอกแล้วไง
ห่วงจริงๆสิแกเคยเห็นแม่โกหกไง
แต่เสด็จพี่จะโดนประหาร
เดี๋ยวก็โดนประหารหรอก เบาๆนี่แล้วคิดหรือยังอ่ะว่าจะเอาเงินไปใช้อะไร
อ๋อยังเลยครับคือผมไม่กล้าคิดเลยครับคุณนาย
ไม่กล้าคิดแต่จะโดนประหารนะเนี่ย ไม่ใช่ คือไม่กล้าคิดก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะช่วยคิดให้โอ้ยอ่ะ นี่นามบัตรนะจะให้ปรึกษาเรื่องการเงินเนี่ยฟรีไม่คิดตังค์เลยสักบาทหนึ่งถือซะว่าเป็นคนกันเอง
คุณแม่คะนี่คุณแม่คิดจะทำอะไรคะเนี่ย
ทำไม แม่คิดจะทำอะไรมันก็เรื่องของแม่เราไม่ต้องมายุ่ง รู้สึกหมู่นี้จะสนใจคนในตลาดเหลือเกินนะ
ก็
ทำไมเหรอ มีเหตุผลอะไรเหรอที่จะต้องห่วงพวกเขาอ่ะ
ก็คุณแม่บอกว่า คนในตลาดเนี่ยก็เหมือนคนในครอบครัวเรา มุกก็ห่วงคนในครอบครัวเนี่ยมันผิดตรงไหนล่ะคะ
เถียงเถียงเถียงไม่ต้องมาเถียงเลยนี่ในตลาดเนี่ยนะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของแม่ไม่ต้องมายุ่ง
ก็ตัวเองทำตัวมีพิลึกแบบเนี้ยจะไม่ให้ยุ่งได้ไงอะ สงสัยจะคิดอะไรอยู่แน่ๆเลย
คุณนายคะ มีแขกมารอพบค่ะ
ใครอะ
ผมเองครับคุณป้า
อ่ะโอม
น้องมุกบอกพี่มาหน่อยสิครับว่าไอ้ผู้ชายคนนั้นมันคือใครครับพี่ได้ไปแจ้งตำรวจมาลากคอไปเข้าคุกซะเลย
เดี๋ยวก่อนใจเย็นๆนะจ๊ะโอมใจเย็นๆ
โอ้โหแล้วจะให้ผมใจเย็นได้ยังไงครับก็ในเมื่อน้องมุกเนี่ยถูกไอ้บ้าที่ไหนไม่รู้ฉุดกระชากลากตัวไปแบบนั้นนะครับ
เขาอาจจะไม่ใช่ไอ้บ้าอะไรที่ไหนก็ได้นะลูก
ทำไมคุณป้าถึงพูดแบบนี้ล่ะครับนี่คุณป้าเข้าข้างมันเหรอครับ
ป้าโอ้โหเข้าข้างอะไรคือเพียงแต่ว่าป้าไม่อยากจะให้โอมเข้าใจอะไรผิดๆนะ
ก็บอกไปสิคะว่าเขาเข้าใจผิดจะได้กลับไปสักทีหนึ่ง
น้องมุก น้องมุกครับน้องมุกเดี๋ยวก่อนสิครับน้องมุก นี่มันเกิดอะไรขึ้นครับคุณป้าผมไม่เข้าใจเลยผมงงไปหมดแล้วครับเนี่ย
ป้าว่าโอมกลับบ้านไปก่อนดีไหมคือยายมุกก็แค่เจอเพื่อนเท่านั้นแหละ
แต่มันเป็นเพื่อนผู้ชายนะครับ
เรื่องนั้นป้าว่าเอาไว้ก่อนดีกว่าไหม ป้ามีเรื่องสำคัญอยากจะคุยกับโอมมากกว่า
เรื่องอะไรล่ะครับ
เรื่องการใช้เงินเป็นล้าน ไม่ใช่เงินป้า เงินคนอื่น
<laughs> เก็บ <laughs> ไม่ขายแล้วไม่ขาย <laughs> แสงที่จารีใจ
เออ
ไหลแกงมาเอาไปฝากตอนเย็น
อะไร
ฝากออมสินสิไป ทำให้ว่าร้องเพี้ยนจนได้เลยเนี่ย <laughs> นี่อาจารย์เนี่ยต่อไปนะเตี่ยเนี่ยนะจะเช่าตรงนี้นะเปิดเป็นเซเว่นนะเปิดตรงนี้สาขาหนึ่งตรงนั้นสาขาหนึ่งแล้วก็ตรงนู้นอีกสาขาหนึ่งนะเปิดขายของหลายๆอย่างแข่งไปเลย
ทำไม โอ้โห จะขายได้เหรอเตี่ยเตี่ยขายแต่ไข่นะ
ไอ้ไข่เนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าของต่างๆเนี่ยว่าเราซื้อมาเพิ่มไง
แหมอารมณ์ดีเนียนเลยนะใช่สิพอดวงมันรวยปุ๊บเราก็สบายไปด้วยถูกต้องไหม
อ่าฮะ หรือไม่เกี่ยวว่าเกี่ยวคนเดียวเกี่ยวอะไรกับดวงเขาหรือ
เอาไม่เกี่ยวได้ไงอ่ะฉันสนิทของฉันน่ะนับถือเป็นพี่น้องกันเลยนะเตี่ย
พูดไม่อายสนิทตรงไหนดวงเนี่ยว่าเลี้ยงมันมาตั้งแต่ตัวน้อยๆ
แต่ฉัน ฉันแบ่งหนังสือโป้ให้มันดูด้วย
มีบุญคุณมากเลย
เอาแน่นอนเด็
พูดไม่คิด
มันไม่เกี่ยวมันแค่เรื่องที่พักอาศัยนี่มันเป็นเรื่องของจิตใจ
เนี่ยว่าเตี่ยเลยนะ
อ้าวไม่สนใจหรอกทำไม
ไอ้นี่เนี่ยละคุณอะ
เนี่ยละคุณอะไรล่ะพูดตามความจริงอะตามเหตุผลอะ
เช้านี่เถียงเลยเหรอเนี่ยเรื่องเนี่ย
ไม่ได้เถียงนี่เรียกว่าปรึกษา
ปรึกษา
นั่นไงจับตัวได้เลยทำอะไรเนี่ย
ก็เก็บขยะไงก็ทำอยู่ทุกวันไม่น่า
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาวาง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 ไม่เอาวาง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 
อะไร เกิดอะไรขึ้นในซันฮะ
อันไงดูทำหน้าทำตานี่เตี่ยฉันไม่เห็นกับตาเองนะเนี่ยคนลืมตัวเป็นแบบนี้เองเหรอ
เฮ้ย ประทานโทษนะครับ
โอ้โห โอ้ยตีทำไมเนี่ยเจ็บนะ
ขอยืมเชือดไก่ให้ลิงดูหน่อย อาดวงลืมตัวไปแล้วเหรอ ว่าต่อไปเนี่ยลือจะไม่ใช่เด็กเก็บขยะไม่ใช่เด็กรับใช้ที่ตลาดนี่อีกต่อไป แต่ลือล่ะ กำลังเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีไง <laughs> ดวงต่อไปอ่ะลือไม่ต้องมานอนที่ตลาดอีกแล้วนะ <laughs> นี่ต่อไปเนี่ยไปอยู่กับเตี่ยที่บ้านนะ
พูดจาไม่คิดเลยนี่
อะไร
เขาเป็นพี่น้องกันเขาต้องไปนอนด้วยกันต้องอยู่ด้วยกันสิ
พี่น้องตรงไหนอันนี้มาลูกวะนี่ไปนอนที่ห้องเตี่ยเลยนะเดี๋ยวเปิดพัดลมอย่างดีให้นอน <laughs> เอาเปิดเลเวล3ไปเลย
ใครก็จะไปนอนด้วยไม่ทราบวันๆดูแต่งิ้วนี่เปิดฮิปฮอปเกาหลีให้ดูเอาเปล่า
โอ้ยอย่าไปฟังนี่
อะไรล่ะทำไมอ่ะก็คนมันเป็นพี่น้องกันสนิทกันอ่ะไม่เจ็บไม่มีเหตุผลอย่างนี้
คนที่อยู่ในบ้านไล่มันไม่นอนกับหมา
ไม่พูดอย่างนี้เตี่ยมาโจ
พอแล้วไม่ต้องเถียงกัน ที่ผมจะบอกให้นะครับยังไงเนี่ยผมก็เป็นในดวงอยู่ดีแหละเป็นเด็กที่ถั่วมาทิ้งไว้ในตลาด เตี่ย ผมไม่ไปนอนกับใครทั้งนั้น
เป็นไง
ผมจะนอนอยู่ที่นี่ ไม่ไปไหนทั้งนั้น
เออดวงฟังเอา
เห็นไหมพูดจาไม่คิดอ่ะพูดซะพี่ฉันอารมณ์เสียเลยไม่เตี่ยทำอย่างเงี้ย
พี่อารมณ์เสีย ไอ้นี่มันโลกอ้วไอ้อย่างเลือดนะมันเลือดที่ไม่อยากตั้งใจให้เกิดเลือดก้อนเดียวโยนให้หมามากินไปเลยเว้ย
เอาพูดอย่างนี้เหรอได้เลยงั้นเตี่ยก็เลือดก้อนเดียวเหมือนกันงั้นฉันตัดเตี่ยทิ้งตรงนี้ ฉันจะไปตามหาแม่ฉันเอง
โอ้โหตัดทิ้งตรงนี้แล้วกูจะไปอยู่ไหนวะ
แกหน้าโง่ ถามว่าแกไม่ใช่แม่ของน้องมุกแล้วก็ คิดเลยว่าฉันอยากจะยุ่งด้วย ไอ้พวกเศรษฐีเกรดล่าง ทำเป็นอวดฉลาด ยังไงฉันก็จะต้องรู้ให้ได้ ว่าแกคิดจะทำอะไรของแกกันแน่
บินเหาะเหินไม่ไหว มันฉันได้ก็ฉันเพนแค่ได้รักแค่ได้